นะคะ
เปิดมาตอนนี้ก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนดีมากสำหรับคิวของฝ้ายเองก็เต็มแล้ว เต็มแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ แล้วก็แฟนๆ ก็บอกว่าเปิดให้อีกนิดนึงได้ไหม ตอนนี้ฝ้ายกำลังดูคิวดูอะไรให้อยู่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเปิดเพิ่มอีกสัก สามสิบถึงห้าสิบ คนนะคะ ก็อาจจะไม่เกินนี้ด้วยด้วยเราต้องถ่ายทำกันแล้วด้วยนะคะ ก็พยายามจะคืนความสุขให้กับแฟนๆ แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่คอยสนับสนุนขันทองสตูดิโอ
อันอันอันนี้คือที่หัวละแปดหมื่นห้า
ใช่ค่ะ
ร้อยห้าสิบหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ว้า
หมดแล้วหมดแล้ว
ว
แล้วก็กำลังจะเปิดเพิ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
แต่ว่าฝ้ายคงเปิดเพิ่มได้ไม่เท่า
รอบแรก
รอบแรก เพราะว่าช่วงเดือนนี้เราต้องถ่ายทำกันแล้ว
ค่ะแต่แต่ต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นภาพฝีมือเราเนาะเดี๋ยวบางทีว่าเออราคาอะไรเงี้ย
ก็เขียนว่าเป็น Artist Design เลย ก็เหมือนแบบเวลาที่ อ่า จริงๆแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่ามันก็เป็นค่าวิชาชีพ
อ่า
อ่า
เรา
เป็นคืนความสุขให้กับแฟนๆ แล้วฝ้ายก็จะมี box set ให้กับแฟนๆ กลับไปด้วย มีทั้งหมวก เสื้อ กระเป๋า โพลารอยด์เราถ่ายรูปคู่กันค่ะ
อ๋อคือได้ของด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝ้ายจะถ่ายเก็บไว้ภาพนึง ให้แฟนๆ ภาพนึง เป็น เป็นภาพความทรงจำ
แล้วแฟนๆที่แบบเขาอยากมาตัดด้วยเขาบอกว่าไงมาคะเท่าที่ได้ฟังแบบว่าเออพี่ฝ้ายตัดสวยตัดดีหรือไง
เขาบอกว่าเห็น เห็น ฝ้ายเห็นนะ เขาบอกว่าปกติอะเขาจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แต่พอเวลาตัดออกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัว เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาสามารถทำสไตล์นี้ได้ แล้วมันก็เหมาะกับเขา ฝ้ายรู้สึกอ่านแล้ว ความเป็นช่างมันก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย แฮปปี้จังเลย รู้สึกดีใจ
ใจฟู
ดีใจมากๆ ใช่ค่ะใช่
มีบางคนแบบขอร้องให้เราเปิดเยอะกว่านี้อีกไหมที่แบบ
มีแต่ว่าด้วยเวลามัน มันได้แค่นี้จริงๆค่ะ
ค่ะแล้วร้านเป็นไงคะไปไปไปได้สวยไหมคะแบบว่าเปิด
เออ ไป
ดีค่ะ
มา
ดีค่ะ
ลูกค้าเยอะไหมเอ่ย
เยอะค่ะ เยอะค่ะ
โอ้แล้วเราฝ้ายมีเวลาเข้าร้านเหรอคะยังไง
มีค่ะ ฝ้ายก็จะแบ่งคิวระหว่างถ่ายทำ แล้วก็เข้าร้าน เพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เลย เพราะว่าฝ้ายมีบุคคลคุณภาพคอย
แล
คอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอด แล้วก็รู้สึกว่าวางใจได้ แล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าคนที่ฝ้ายเลือกมาเป็นคนที่มีคุณภาพแน่นอน
และอย่างวันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ห่วงอะไร
แล้วอย่างวันหนึ่งเราตัดได้ประมาณกี่คิวฝ้ายแบบแบ่งคิวไงเข้าไปตัดให้
อย่างล่าสุดที่ฝ้ายตัดก็มีสี่หัว หกหัวต่อวันอะไรเงี้ย
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดีค่ะ ห้อง วี ไอ พี ทั้งห้องเป็นของคุณคนเดียว
เออ
ชื่อชื่อร้านหลายคนอาจจะพวกพี่อาจจะรู้แล้วเนาะแต่หลายคนอาจจะแบบเอ๊ะชื่อร้านมันไม่ชื่อฝ้ายอ่ะฝาก
เออ
อ๋อขันทองสตูดิโอเหรอคะ
บอกหน่อย
ขันทองก็คือนามสกุลของแม่ใหญ่ที่ฝ้ายเคารพนั่นเอง
แม่ใหญ่ก็คือ
เออแม่ใหญ่
ก็คือตอนนี้ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้ว
ยาย
เพราะฉะนั้นนามสกุลของแม่ใหญ่ก็ถือว่าเป็นเครื่องเตือนใจ แล้วก็เป็นกำลังใจในแต่ละวันของฝ้าย ให้เดินในเส้นทางที่ที่ถูกที่ควรค่ะ ก็ยังยึดถือคำสอนของแม่ใหญ่อยู่
เชื่อไหมคะว่า
ในทุกๆวัน
แม่ใหญ่ทำให้มันปังแม่ใหญ่ช่วยหนุนเนี่ยโอ้เปิดมาอะไรเงี้ยร้านนี้เลย
เป็นหลานสาวคนเดียวเป็นหลานสาวคนโต
อ๋อ
ก็ฝ้ายก็เชื่อค่ะว่าแม่คอยคอยมองฝ้ายอยู่แล้วคอยให้กำลังใจไม่เคยหายไปไหนนะคะก็ ก็สิ่งที่ฝ้ายทำได้ก็คือ อยู่ในคำสอนของแม่ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองไม่ทำให้ใครเดือดร้อน สิ่งที่แม่ใหญ่สอนไว้ก็คือ ไม่ผิดศีลธรรมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน เพราะสามสิ่งนี้ก็คือฝ้ายยึดถือมาตลอด แล้วก็ ก็เป็นขวัญและกำลังใจให้ฝ้ายเพราะฉะนั้นขันทองสตูดิโอก็เลยมาจากนามสกุลของแม่แม่ใหญ่ค่ะ
มีมีเช็คดวงไหมคะปีนี้ฝ้ายพีรญาปังมาก
เออเราจะปังขึ้นไปอีกไหม
รา
หนูไม่ได้เช็คเลยอ่ะ หนูแค่
หนูเกิดปีอะไรเอ่ยมะเมียมะม้า
มาเมียมามา
มา
มาเมียมาว่าฉลูขาเถาะ
มาเมียมาแม่
มันอาจจะชงดีอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยละกา
ปีจอ
ว่าเราเกิดปีอะไรรู้ป่ะ
ปีเถาะอุ้ยปี
จอ ปีจอ
แต่ว่าเราเชื่อตัวเรา ปังเสมออ่ะ
ใช่เพราะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายดูแลคนที่บ้านหรือบุพการีดี
เออ
อ่ากตัญญูกตัญญู
ดูแลตัวเองดีแล้วก็
ก็จะส่งให้มันดีขึ้นไปอีก
แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้
ค่ะ
ว่าร้ายใคร แล้วก็ อยู่ในร่องในรอยอ่ะฝ้ายว่าฝ้ายไม่ได้ทำให้ใคร
แสดงว่าปีนี้
มันก็น่าจะเป็นผลดีกับฝ้ายเองด้วย
ดีอยู่แล้ว
แสดงว่าปีนี้ก็เหมือนชงดีมากกว่านะเพราะว่าเถาะชง
ชงด้วยปีนี้
อืม
ชงนิดๆแหละ
ชงนิดเดียว
ชงนิด
จอ
นิดนิดนิดนึง
นึง ผสมนิดเดียว
ไม่ไม่
ไม่รับไม่รับรับแต่สิ่งดีๆ
ไม่รับ ไม่รับเออมีเพราะเพราะว่าเป็นชงดีไปเลย
ค่ะ
ธุรกิจจะทำอะไรต่ออีกไหมคะ
เออ
ตอนนี้ทุกคนเบรกอยู่ค่ะฝ้ายอยากทำคาเฟ่นะคะทุกคนฝ้ายประกาศไว้
เออ
จริงเหรอ
ก่อน แต่ว่า
อุ้ย ทุกคนใส่หัว
<laughs> ผู้จัดการใส่นะทำไม
ผู้จัดการใส่
เออ
อ่ะ
หัว
ทำไมคนรอบข้างส่ายหน้าหมดเลยคะ
ฝ้ายทำหลายอย่างมากเลยค่ะฟาเบลเอนเตอร์เทนเมนต์
เออ หาทำผม
มิลเลียนแม็กร้านทำผม
เสื้อผ้าก็มี
เสื้อใช่ค่ะ ถ้าคาเฟ่อีกฝ้ายว่าไม่น่าจะได้นอน
อ่ะ
อ๋
แล้ว
อย่างนี้ฝ้ายเล็งที่ไหนคาเฟ่เล็งที่ไหน
อ เออมีเล็งทำเลไว้ยังคะ
ยังเลยค่ะ แค่มี plan เฉยๆ
อ๋อ
ก็คงจะเป็นขันทองคาเฟ่ โอเคไหม
โอ้ก็น่าสนใจนะคะ น่าสนใจ
หาเพื่อนค่ะ
ได้ชื่อ
หาเพื่อน
ได้ชื่อร้านแล้วเออแต่ว่าก็ happy
happy ค่ะ happy ค่ะ
อ่ะ อันนี้ฝ้ายด้วยความฮอตของฝ้ายเนาะมันมันมีคนมาตามอะไรอย่างเงี้ยยังมีคนมาตามฝ้ายอยู่
เออยังยังยังมี
มี
ไหมแบบ
ไหมคะ
ไหมคะ
ตาแซงแล้วแหละอะไรเงี้ย
ยังมีอยู่ไหม
ถ้าเป็นแฟนคลับของฝ้ายเองฝ้ายว่าเขาเขาค่อนข้างให้เกียรติศิลปิน
อืม
แล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน
มีสเปซ
ใช่ใช่ค่ะ บางทีเขาเขาฝ้ายเข้าใจในความรักที่แฟนๆมีให้ แต่พอเวลาที่เราเตือนเราบอกกันอ่ะเขาก็จะเคารพในในตัวศิลปินเคารพตัวเอง เพราะเพราะฉะนั้นตั้งแต่เคยประกาศไปก่อนหน้านู้นก็ไม่มีไม่มีมาให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรกันแบบนี้
สบายใจดี
สบายใจค่ะสบาย
แต่แต่การเราก็จะไว้มีเยอะประมาณนี้
เราต้องเออ save เพิ่มไหมจากแบบเพราะจากเหตุการณ์เก่าๆที่เคยมีมา
ไม่นะคะ ก็เวลาฝ้ายตัดผมก็จะมีพี่พี่กาดดูแลความเรียบร้อยให้อะไรอย่างเงี้ยคอยจัดคิวคอยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทั้งผู้จัดการร้านเองนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้ค่ะ
เรียกว่า happy เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะเดี๋ยวรอดูซีรีส์ดีกว่า
เรารอดูซีรีส์เนาะ
เออ
ค่ะขอบคุณนะคะก็ฝากซีรีส์
ฝากซีรีส์อีกสักรอบ
BrokenOfLove ด้วยนะคะ หัวใจช้ำรักก็ตั้งใจมากๆ ขอโอกาสให้กับผู้จัดมือใหม่อย่างฝ้ายด้วยนะคะ ค่ายเล็กๆ Fabel Entertainment ก็สัญญาว่าจะผลิตผลงานคุณภาพมาให้กับแฟนๆนะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่คอยอยู่และคอยสนับสนุนกัน ก็ขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูหนูมาตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
เออปัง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 
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออปังปังค่ะ
ปังๆนะเออรวยด้วยกันนะคะ
เฮงๆนะคะพี่ๆ
เออ
ถ้าใครดูซีรีส์ก็ขอให้รวยๆนะคะ
เอาอีกแล้ว
ไป
เดี๋ยวป้าค่ะเดี๋ยวขอ